พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่หนึ่งเวียงพร้าวเลขที่สองศูนย์หกหมู่หนึ่งตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง ความเท่าเทียมกัน สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ รายการพระคำนำชีวิต ได้กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยนะครับ คุณผู้ฟังครับทางโครงการพันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่หนึ่งเวียงพร้าว ขอถือโอกาสนี้ที่จะกล่าวขอบคุณในน้ำจิตน้ำใจที่คุณผู้ฟังมีต่อรายการนี้มีต่อเด็กๆในพันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์นะครับ ช่วงนี้เราก็อยู่ในช่วงการเปิดเทอมแล้วก็มีการกักตัวมีการใช้ระบบการเรียนการสอนในแบบออนไลน์ซึ่งเด็กๆก็จะต้องอยู่ที่บ้านพักแล้วก็เรียนตำรับตำราเรียนวิชาต่างๆโดยระบบการออนไลน์นะครับซึ่งก็ต้องใช้สื่อโทรศัพท์ใช้สัญญาณ ไวไฟ ใช้ระบบอินเทอร์เน็ตหลายสิ่งหลายอย่างและนอกจากนี้ความปลอดภัยที่เราพยายามให้มีเกิดขึ้นในชีวิตในสุขอนามัยของเด็กๆนั้นก็เป็นสิ่งที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของงบประมาณเรื่องของค่าใช้จ่ายที่บานปลายมากขึ้นกว่าเดิมอย่างมากเลยนะครับ แต่ถึงอย่างไรก็ตามผ่านมาปีกว่าแล้วนะครับในสถานการณ์โควิดที่เราต้องเผชิญกับความผิดปกติและปัญหาการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นแบบนี้ก็พระเจ้าได้ทรงเมตตาเราครับเราสามารถขับเคลื่อนพันธกิจกันมาอย่างค่อยๆเป็นค่อยๆไปโดยมีคุณผู้ฟังมีพี่น้องที่รักพระเจ้านะครับได้ระลึกถึงพันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์ได้มีส่วนในการถวายทรัพย์เข้ามาสนับสนุนพันธกิจนี้และมีส่วนในการดูแลเอาใจใส่อธิษฐานเผื่อแสดงความห่วงใยอีกทั้งยังได้มีส่วนในการส่งเวชภัณฑ์ต่างๆมาให้กับทางพันธกิจได้ลดค่าใช้จ่ายลดภาระลงนะครับไม่ว่าจะเป็นแอลกอฮอล์น้ำยาฆ่าเชื้อโรคเจลในการล้างไม้ล้างมือต่างๆขอบคุณมากๆนะครับขอพระเจ้าได้ประทานบำเหน็จพระพรมายังครัวเรือนของทุกๆท่าน และในกิจการงานต่างๆที่ท่านจะกระทำและประทานบำเหน็จพระพรมายังสุขภาพร่างกายของท่านที่จะมีร่างกายที่แข็งแรงมีภูมิคุ้มกันในการที่จะต่อต้านกับโรคร้ายต่างๆที่จะเข้ามารบกวนในชีวิตของท่านให้ชีวิตของท่านมีสวัสดิภาพสืบสืบไปนะครับ และถ้าหากว่าคุณผู้ฟังท่านใดมีความประสงค์อยากจะเป็นเจ้าภาพอยากจะมีส่วนสนับสนุนพันธกิจนี้ในการดูแลเด็กๆลูกๆที่บ้านพระคุณอุปถัมภ์หรือในการผลิตรายการมาให้เป็นพรสำหรับคุณผู้ฟัง ท่านก็สามารถดูข้อมูลนะครับหมายเลขบัญชีก็ดีที่อยู่ในการจัดส่งของใช้ต่างๆนั้นคุณผู้ฟังก็สามารถเลือกวิธีการที่เหมาะสมที่คุณผู้ฟังพร้อมและสะดวกสำหรับท่านที่จะสนับสนุนพันธกิจนี้ตามเจตนาตามความตั้งใจของท่านได้นะครับ คุณผู้ฟังครับวันนี้พระวจนะธรรมของพระเจ้าเรื่องราวข้อคิดที่เราจะศึกษาร่วมกันนะครับจะเป็นเรื่องราวเหมือนกับที่เราเคยได้ยินในพระคำของพระเจ้าที่บอกว่ามนุษย์เราเนี่ยมักจะไม่ค่อยมองเห็นท่อนไม้ท่อนซุงซึ่งอยู่ในลูกตาของตัวเองแต่มักจะมองไปคุ้ยเขี่ยหาผงในตาของพี่น้องในตาของคนอื่นนั่นหมายความว่าชีวิตเราทั้งๆที่มีแต่สิ่งที่ผิดปกติมีแต่ความผิดพลาดมากมายแต่เรามักจะมองไม่เห็นความผิดของเรามักจะมองไม่เห็นความบกพร่องของเราหรืออาจจะมองเห็นแต่ไม่ใส่ใจมองข้ามไปแต่มักจะไปมองหาข้อเล็กๆน้อยๆที่ผิดพลาดในชีวิตของคนอื่นซะเป็นส่วนใหญ่ นี่มันเป็นธรรมชาติบาปในชีวิตของมนุษย์ทุกๆคนซึ่งเป็นมาทุกยุคทุกสมัยนะครับซึ่งเราทั้งหลายก็ต้องเรียนรู้และจะต้องพยายามที่จะพึ่งพิงพระเจ้าที่จะได้รับกำลังจากพระองค์ในการที่เราจะสามารถลุกขึ้นยอมรับสภาพความเป็นจริงของเราเพราะในพระคัมภีร์ในพระวจนะธรรมของพระเจ้าได้พูดเอาไว้นะครับอย่าไปมองคนอื่นอย่าไปดูในความผิดพลาดของคนอื่นเมื่อเรามองดูว่าเขาผิดพลาดเขามีปัญหาแท้ที่จริงเราก็ไม่ต่างกันเราก็มีปัญหาเหมือนเหมือนกันมีหนำซ้ำบางครั้งปัญหาของเราอาจจะเยอะกว่าอาจจะมากกว่าของคนอื่นซะด้วยซ้ำไปแต่เรามักจะกลบเกลื่อนความผิดพลาดของเราโดยการมองไปที่ความผิดพลาดของคนอื่นพยายามชี้ความผิดของคนอื่นเพื่อที่จะเป็นการลบปมลบปัญหาในชีวิตของเราไป ซึ่งไม่ได้หมายความว่าความผิดความไม่ถูกต้องในชีวิตของเรามันจะหายไปเพียงแค่มันถูกมองข้ามถูกละเลยแต่ไปโฟกัสอยู่ที่ความผิดของคนอื่นนะครับซึ่งเราถือว่านี่เป็นความผิดพลาดเป็นความเจ็บป่วยเป็นความบกพร่องฝ่ายวิญญาณจิตด้วยซึ่งในพระธรรมมาระโกบทที่สองข้อสิบเจ็ดได้บอกว่า คนแข็งแรงไม่ต้องการหมอแต่คนเจ็บป่วยต้องการ พระเยซูคริสต์พระองค์ไม่ได้มาเพื่อที่จะเรียกคนชอบธรรมแต่มาเพื่อเรียกคนบาป คุณผู้ฟังครับคำถามที่จะเป็นข้อคิดสำหรับเราในวันนี้มีดังนี้ว่า วันนี้ ท่านได้รับรู้มองเห็นความล้มเหลวความผิดพลาดความบกพร่องด้านศีลธรรมด้านจริยธรรมของพี่น้องของคนอื่นรอบตัวเรามากเพียงใด และ เราทั้งหลายรับรู้ถึงความผิดพลาดแบบเดียวกันในชีวิตของเรามากเท่าๆกันหรือไม่ ถ้าเรามองเห็นความผิดพลาดคนอื่นมากกว่าความผิดพลาดของตัวเรา อย่าลืมที่จะรีบมาขอรับการอภัยวิงวอนร้องทูลขอที่พระเจ้าจะยกโทษให้กับเราและเปลี่ยนแปลงแนวความคิดแบบนี้ในชีวิตของเราให้ถูกต้องตามพระประสงค์ของพระองค์ครับ คุณผู้ฟังครับวันนี้พระวจนะธรรมของพระเจ้าที่เราจะนำมาศึกษาร่วมกันนะครับอยู่ในพระธรรมโรมบทที่สองตั้งแต่ข้อหนึ่งจนถึงข้อที่สิบหกนะครับผมจะนำมาอ่านให้คุณผู้ฟังฟัง พระธรรมโรมบทที่สองข้อหนึ่งถึงข้อสิบหก มีเนื้อความดังนี้ครับ เหตุฉะนั้นมนุษย์เอ๋ยไม่ว่าท่านจะเป็นใคร เมื่อท่านกล่าวโทษผู้อื่นนั้น ท่านไม่มีข้อแก้ตัวเลย เพราะเมื่อท่านกล่าวโทษผู้อื่น ท่านก็ได้กล่าวโทษตัวเองด้วย เพราะว่าท่านที่กล่าวโทษเขาก็ยังประพฤติอยู่อย่างเดียวกับเขา เรารู้ว่าการที่พระเจ้าทรงพิพากษาลงโทษคนที่ประพฤติเช่นนั้นก็สมควรจริงๆมนุษย์เอ๋ย ท่านที่กล่าวโทษคนที่ประพฤติเช่นนั้น แต่ท่านเองยังประพฤติเช่นเดียวกับเขา ท่านคิดหรือว่าท่านจะพ้นจากการพิพากษาลงโทษของพระเจ้าได้ หรือว่าท่านประมาทพระกรุณาคุณอันอุดม และความอดกลั้นพระทัยและความอดทนของพระองค์ ท่านไม่รู้หรือว่าพระกรุณาคุณของพระเจ้านั้น มุ่งที่จะชักนำท่านให้กลับใจใหม่ แต่เพราะท่านใจแข็งกระด้างไม่ยอมกลับใจ ท่านจึงสั่งสมโทษให้แก่ตัวเอง ในวันที่พระเจ้าทรงลงพระอาชญา ซึ่งพระองค์จะทรงสำแดงการพิพากษาลงโทษที่เที่ยงธรรมให้ประจักษ์ เพราะพระองค์จะประทานแก่ทุกคนตามควรแก่การกระทำของเขา สำหรับคนที่ภาคเพียรทำความดีแสวงหาศักดิ์ศรีเกียรติและความเป็นอมตะนั้น พระองค์จะประทานชีวิตนิรันดร์ให้ แต่พระองค์จะทรงพระพิโรธและลงพระอาชญาแก่คนที่มักยกตนข่มท่านและไม่ประพฤติตามสัจจะ แต่ประพฤติชั่ว ความทุกขเวทนาจะเกิดแก่ทุกคนที่ประพฤติชั่ว แก่พวกยิวก่อนและแก่พวกต่างชาติด้วย แต่ศักดิ์ศรีเกียรติและสันติสุข จะเกิดมีแก่ทุกคนที่ประพฤติดี แก่พวกยิวก่อนและแก่พวกต่างชาติด้วย เพราะว่าพระเจ้า ไม่ได้ทรงเห็นแก่หน้าผู้ใดเลย คนทั้งหลายที่ไม่มีธรรมบัญญัติและทำบาป จะต้องพินาศโดยไม่อ้างธรรมบัญญัติ และคนทั้งหลายที่มีธรรมบัญญัติและทำบาป ก็จะต้องมีโทษตามธรรมบัญญัติ เพราะว่าคนที่เพียงแต่ฟังธรรมบัญญัติเท่านั้น หาใช่ผู้ชอบธรรมในสายพระเนตรของพระเจ้าไม่ คนที่ประพฤติตามธรรมบัญญัติต่างหาก ที่พระเจ้าทรงถือว่าเป็นผู้ชอบธรรม เมื่อชนต่างชาติซึ่งไม่มีธรรมบัญญัติได้ประพฤติตามธรรมบัญญัติโดยปกติวิสัย คนเหล่านั้นแม้ไม่มีธรรมบัญญัติ ก็เป็นธรรมบัญญัติให้ตัวเอง แม้ว่าเขาจะไม่มีธรรมบัญญัติก็ตาม เขาแสดงให้เห็นว่า หลักความประพฤติที่เป็นตามธรรมบัญญัตินั้นมีจารึกอยู่ในจิตใจของเขา และใจสำนึกผิดก็เป็นพยานของเขาด้วย ความคิดขัดแย้งต่างๆของเขานั่นแหละ จะกล่าวโทษตัวเขา หรืออาจจะแก้ตัวให้เขา ในวันที่พระเจ้าทรงพิพากษาความลับของมนุษย์โดยพระเยซูคริสต์ ทั้งนี้ตามข่าวประเสริฐที่ข้าพเจ้าได้ประกาศนั้น คุณผู้ฟังครับเมื่อผมได้อ่านพระคำของพระเจ้าที่กล่าวถึงเรื่องการพิพากษาอันยุติธรรมของพระเจ้านั้นเป็นสิ่งที่ชี้ให้เห็นว่าเราทุกคนไม่ต่างกันเราก็จะต้องเสนอรายงานและยืนอยู่เฉพาะพระพักตร์ของพระเจ้าเพื่อที่เราจะแก้คดีหรือแก้ความในสิ่งที่ผิดพลาดความบกพร่องของเราเหมือนเหมือนกันนะครับดังนั้นจึงทำให้ผมระลึกถึงพระธรรมของพระเจ้าอีกตอนหนึ่งนะครับที่เราจะพ้นจากความผิดพลาดเหล่านั้นได้ถ้าเราใช้ความรักเข้ามาในการควบคุมความประพฤติควบคุมการตัดสินใจของเราที่จะชี้ผิดชี้ถูกในชีวิตของพี่น้องนะครับ พระธรรมของพระเจ้าตอนนี้ผมจะนำมาอ่านให้คุณผู้ฟังฟังครับ อยู่ในพระธรรมโรมบทที่สิบสองผมจะอ่านตั้งแต่ข้อสิบเป็นต้นไปนะครับมีใจความว่า จงรักกันฉันพี่น้องส่วนการที่ให้เกียรติแก่กันและกันนั้น จงถือว่าผู้อื่นดีกว่าตัว อย่าอ่อนระอา จงมีจิตใจกระตือรือร้นด้วยพระวิญญาณ จงปรนนิบัติองค์พระผู้เป็นเจ้า จงชื่นชมยินดีในความหวังจงอดทนต่อความยากลำบาก จงขมักเขม้นอธิษฐาน จงเห็นอกเห็นใจช่วยธรรมิกชนเมื่อเขาขัดสน จงมีน้ำใจอัธยาศัยไมตรี จงอวยพรแก่คนที่เคี่ยวเข็ญท่าน จงให้พรอย่าแช่งด่าเลย จงชื่นชมยินดีกับผู้ที่มีความชื่นชมยินดีจงร้องไห้กับผู้ที่ร้องไห้ จงเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันอย่าใฝ่สูงแต่จงถ่อมใจลงยอมทำการต่ำ อย่าถือว่าตัวฉลาด อย่าทำชั่วตอบแทนชั่วแก่ผู้หนึ่งผู้ใดเลย แต่จงมุ่งกระทำสิ่งที่ใครๆก็เห็นว่าดี ถ้าเป็นได้ คือเรื่องที่ขึ้นอยู่กับท่าน จงอยู่อย่างสงบสุขกับทุกคน ดูก่อนท่านผู้เป็นที่รักของข้าพเจ้า อย่าทำการแก้แค้น แต่จงมอบการนั้นไว้แล้วแต่พระเจ้าจะทรงลงพระอาชญา เพราะมีคำเขียนไว้ในพระคัมภีร์ว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่าการแก้แค้นเป็นของเรา เราเองจะตอบสนอง อย่าแก้แค้นเลย ถ้าศัตรูของท่านหิวจงให้อาหารเขารับประทาน ถ้าเขากระหายน้ำก็จงให้น้ำเขาดื่ม เพราะว่าการทำอย่างนั้น เป็นการสุมถ่านที่ลุกโพลงไว้บนศีรษะของเขา อย่าให้ความชั่วชนะเราได้ แต่จงชนะความชั่วด้วยความดี คุณผู้ฟังครับเหมือนที่เรารู้ๆกันนะครับมนุษย์เรานั้นมันเป็นสิ่งที่ง่ายมากกว่าในการที่เราจะไปตัดสินพิพากษามองดูความผิดพลาดของคนอื่น แทนที่จะหันกลับมาให้ความสนใจกับการกระทำผิดของเราเอง และก็มีบ่อยครั้งเหมือนกันที่เราตัดสินคนอื่นแบบเข้าข้างตัวเองหน้าซื่อใจคดในเรื่องที่เราเองก็มีปัญหาเหมือนกันแต่เราไม่โทษตัวเราไม่กล่าวโทษหรือโยนความผิดให้กับตัวเองแต่เราไปโยนความผิดให้กับคนอื่นมากกว่า พระเยซูคริสต์พระองค์ได้ตรัสไว้ในพระธรรมมัทธิวบทที่เจ็ดข้อสามว่า ทำไมท่านมองเห็นผงในตาพี่น้องของท่าน แต่กลับมองไม่เห็นไม้ทั้งท่อนที่อยู่ในตาของท่าน คุณผู้ฟังครับ พระธรรมของพระเจ้าที่เราได้อ่านไปในวันนี้ชี้ให้เราเห็นว่าเราทุกคนต่างก็ต้องการพระเจ้าที่จะมาช่วยเราอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เราทุกคนต้องการพระเมตตาจากพระเจ้าเหมือนเหมือนกันนะครับ หลังจากที่อาจารย์เปาโลได้กล่าวถึงความประพฤติผิดของคนต่างชาติในตอนก่อนหน้านี้แล้วนะครับ อาจารย์เปาโลคราวนี้ได้พุ่งเป้ามาพูดถึงชาวยิวที่เป็นผู้เชื่อโดยตักเตือนพวกเขาถึงอันตรายของการสร้างความชอบธรรมสำหรับตัวเองหรือการเป็นคนหน้าซื่อใจคดทางด้านศาสนา ผู้เชื่อชาวยิวจะต้องไม่คิดว่าสถานภาพของตนเองในฐานะคนที่พระเจ้าทรงเลือกไว้ จะสามารถช่วยให้พวกเขารอดพ้นผิดจากการพิพากษาของพระเจ้าโดยอัตโนมัติได้ ทั้งนี้เพราะว่าพระเจ้าผู้ชอบธรรมนั้น พระองค์ทรงเป็นห่วงพฤติกรรมของพวกเราทุกคน และทรงทราบความจริงเกี่ยวกับเราทุกคน ไม่มีมนุษย์คนใด จะสามารถหลบซ่อนตัวอยู่ภายใต้คราบของการทำตัวเป็นผู้มีศีลธรรมได้ เพราะว่าพระเจ้าสามารถมองผ่านภาพลักษณ์ภายนอก ทรงเห็นชีวิตข้างในของเราได้อย่างทะลุปรุโปร่ง และนอกจากนี้พระองค์ทรงล่วงรู้ภายในจิตใจของเราทรงรู้ดวงความคิดของเราด้วย ดังนั้นเราจึงควรที่จะแสวงหาการอภัยจากพระเจ้าที่เรามักจะคลุมกายของเราคลุมพฤติกรรมของเราด้วยท่าทีภายนอกที่ทำทีเป็นเหมือนคนชอบธรรมเป็นเหมือนคนที่เคร่งศาสนาเป็นเหมือนคนที่รักพระเจ้าให้คนอื่นได้มองเห็นเราเป็นคนแบบนั้นแต่แท้ที่จริงเรากำลังปกคลุมความน่าซื่อใจคดความเจ็บปวดความโหดร้ายไว้เบื้องหลัง ทูลขอพระเจ้าที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราด้วยฤทธิ์อำนาจแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์นะครับมิเช่นนั้นแล้วอย่าหวังว่าเราจะรอดพ้นจากการพิพากษาอันยุติธรรมของพระองค์ในวันของพระองค์ได้นะครับ เอาละครับคุณผู้ฟังครับทางโครงการพันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่หนึ่งเวียงพร้าว จะขอนำรายการนี้อำลาจากคุณผู้ฟังไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับ ไว้กลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อไป ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกๆท่าน สวัสดีครับ
องค์พระเยซูเป็นผู้ประเสริฐมาบังเกิดเป็นมนุษย์ธรรมดา เสด็จจากสวรรค์สละวิมานนั้นลงมา โดยพระบิดาใช้ให้มาตายแทนเรา บนไม้กางเขนทุกคนเห็นประจักษ์ เพราะความรักโอ้พระองค์ทรงยอมเอา โลหิตถ่ายบาปกรรมที่พวกเราทำไว้ไม่เบา ตายแทนเรายอมให้เขาทรมานโอ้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  องค์พระเยซู ถูกตอกติดด้วยตะปูที่พระหัตถ์พระบาทา โดนทวนทิ่มแทงจนสิ้นแรงมรณา สามวันผ่านมาพระบุตราทรงคืนพระชน ออกปรากฏตัวตนให้กับทุกคนเห็นเป็นพยานแล้วเสด็จสู่สวรรค์ชั้นวิมานเมืองแมน องค์พระเยซูเป็นผู้ประเสริฐมาบังเกิดเป็นมนุษย์ธรรมดา เสด็จจากสวรรค์สละวิมานนั้นลงมา โดยพระบิดาใช้มาตายแทนเรา บนไม้กางเขนทุกคนเห็นประจักษ์ เพราะความรักโอ้พระองค์ทรงยอมเอา โลหิตถ่ายบาปกรรมที่พวกเราทำไว้ไม่เบา ตายแทนเรายอมให้เขาทรมานโอ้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  องค์พระเยซู ถูกตอกติดด้วยตะปูที่พระหัตถ์พระบาทา โดนทวนทิ่มแทงจนสิ้นแรงมรณา สามวันผ่านมาพระบุตราทรงคืนพระชน ออกปรากฏตัวตนให้กับทุกคนเห็นเป็นพยานแล้วเสด็จสู่สวรรค์ชั้นวิมานเมืองแมน